ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้พ้อกันโดนนะครับช่วงนี้ เออ lumpy skin นะครับ เออระบาดขอกในหอยซี่แปดกับพักแล้วนะครับตอนนี้เริ่มติดแล้วสองตัวพอดีเมื่อนี้มีข่าวดีนะครับ น้อง น้องยังก่อนนี่ น้องหมูตอนนะครับน้องหมูตอนครับผู้ใดติดตามช่องนายฮ้อยซีแปดสิเห็นตั้งแต่ผสมนะครับผสมอยู่หลังบ้านทางฝุ่นตอนตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอ่อโรงจอดรถแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผสมแล้วนะครับเกิดตอนโพดุลเดือนกันยากับสิครบสองปีพอดีมือนี้รบกวนหมอสิงห์นะครับจัด KF68 ให้นะครับจัด KF หกแปด ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวได้หมอ ครับผม ท้องสาวนะครับท้องสาว เกี่ยวก้อนเท่ากับผสม แดงใบเล่อยู่นี่แหละก้นละทางกันนะครับก้นละทางกัน เดี๋ยวนี้ผสม KF หกแปด ว่าตัวนี้ประมาณยี่สิบสองเดือนนะครับเกิดเกิดเดือนกันยานะป่านะ เกิดเดือนกันยาช่วงพายุโพดุลนะครับที่ วันที่สองกันยานะครับมื้อนี้วันที่สิบหกเลขว่าถือซ้ำถือเลขมื้อนี้ <laughs> จัดไปเลยนะครับมื้อนี้โดยทีมงานหมอสิงห์ ช่วงนี้ทางนี้กับกันยุงไว้อยู่นะครับแต่ว่า โตหมูตอนฉีดวัคซีนแล้วนะครับฉีดวัคซีนแล้ว น่าจะผ่านยี่สิบเอ็ดมือมื้อนี้แหละครับได้ยี่สิบเอ็ดมือว่ามี อาการนะครับบ่มีอาการแต่ว่าสองตัวข้างใน เป็นไดหมอเอ้มดลูกดีป่ะหมอ ดีดีเบิดปีหมอสิง อย่าให้เขาว่าสิงโป่งเดียวได้ทุกมือนี่ตั้งฉายาให้ไม่แล้ว ทีมงานนำอิงฟาร์มนะครับ เอ็น เจ ฟาร์มในหอยซีแปดใส่บริการกันเป็นประจำกับหมอสิงเฮา
อืมโอ้ยนี่บ่นี่บ่นั่นบ่บ่ไปใช้ อยู่ในนี่แหละตัวแม่อย่างดี
<laughs> ผมหมอสิงโชว์แล้วนะครับหมอผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องเนี่ยถึงผสมเทียมถึงรักษาได้นะครับเบอร์นี้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สองสองศูนย์สี่
สองสองศูนย์สี่นะครับทีมงานหมอสิงรับรักษา lumpy skin แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ผสมเทียมนะครับเมื่อนี้จัด KF หกแปด กาเร็ตให้นายฮ้อยซีแปดขอบคุณหมอสิงหลายๆนะครับ ครับผมสุดท้ายกันนายฮ้อยซีแปดยังไทยทำคลิปคือเก่านะครับเลี้ยงงัวอยู่คือเก่ามื้อนี้กับเพิ่งตัดหญ้าเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็โรคระบาดหนักสนามเฮากับบ่ได้ไป ก็อย่าฝ่าลืมกันนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซีแปดเนี่ยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้า เฟซบุ๊กกับนายวรการมูลลี่แฟนเพจกับนายฮ้อยซีแปดคือเก่านะครับเดี๋ยวเอาไว้พอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ